ถามว่าพี่ครับทำไมนั่งเครื่องบินแล้วปวดหูครับคำตอบก็คือเป็นเรื่องของอากาศ อากาศบนโลกใบนี้ไม่ได้มีเท่ากันในทุกๆที่นะ คือมันจะมีมากหน่อยตรงบริเวณที่เป็นภาคพื้นที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ ยิ่งสูงขึ้นไปอากาศมันก็จะยิ่งเบาบาง นั่นหมายความว่าเราซึ่งใช้ชีวิตอยู่บนพื้นโลกก็จะมีอากาศในตัวมากกว่าตอนที่บินขึ้นไปบนฟ้า พอเป็นแบบนั้นร่างกายมันก็ต้องปรับตัวไง ตอนที่เครื่องบินบินขึ้นอากาศก็จะออกจากตัวเรา ประกอบกับคุณสมบัติของหูของเรามันยอมให้อากาศที่อยู่ข้างในตัวออกไปได้ ถ้าหากว่าใครเคยนั่งเครื่องบินน่ะ ถ้าหากว่าจำกันได้ ตอนที่เครื่องบินบินขึ้นน่ะ เราจะรู้สึกว่ามันมีเสียงเปาะๆเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งออกจากหู นั่นแหละคือการปรับตัวของหู แต่ทีนี้นั่นยังไม่ใช่จุดที่ทำให้รู้สึกปวดหูกัน ความรู้สึกปวดหูมันจะเกิดขึ้นตอนที่เครื่องบินน่ะลดเพดานบินลง เพราะนั่นหมายถึงเป็นช่วงที่อากาศที่อยู่ข้างในตัวมันจะมีน้อยกว่าสิ่งแวดล้อมข้างนอกแล้ว ทีนี้หูของเราไม่ยอมให้อากาศจากข้างนอกมันผ่านเข้าไปได้ การที่มันจะปรับสมดุลก็คือจะต้องผ่านช่วงปากเนี้ย ซึ่งมันจะมีท่อที่เรียกว่า Eustachian tube อยู่ เจ้าท่อ Eustachian tube นี้มันจะมีบทบาทสำคัญในการปรับเรื่องของอากาศภายในของตัวเรากับข้างนอกให้มันสมดุลกันช่วงที่เครื่องบินลดเพดานบินลง ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะทำได้ช้ากว่าตอนที่อนุญาตให้อากาศจากข้างในออกไปตอนที่เครื่องบินเพิ่มเพดานบิน แล้วในบางคนด้วยลักษณะของท่อ Eustachian tube เนี่ยมันอาจจะมีการตีบตั้งแต่เด็กเลย หรือบางคนก็อาจจะมีการอุดตันทำให้การปรับในเรื่องของอากาศมันเป็นไปได้น้อยกว่าปกติ แล้วก็เกิดอาการปวดหูขึ้น